นะครับ ฟังเพลงแหล่กันเลยนะครับแหล่นาคสั่งสีกาของครูทศพลหิมพานต์ครับ โอ้นิ่มน้อง แม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอ พี่ขอลาน้องวางใจไม้ป้องเออนะผมผ้าไตรปฏิบัติแบบองค์เอ๋ย เนม พระสงฆ์ไทยก็เพื่อ ชดใช้ คุณค่าน้ำนมพี่เป็นชาวไทยมันนาย ธรรมา ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมมาพอพรรษา แก้วตาคงสมนะคงได้ร่วมพี่รม ว่าคลองรักกันแน่อันบวชหัวใจ เอ่ย ไม่วายคิดว่ายิ้มรับสักนิดนะเกลียวรักนะก็จะได้มันนะถึงพี่จากไกลนะเอ้ยแต่หัวใจผูกพันละโอ้ยจากแจ่มจันเอ็นนะก็เพียงกายวันน้องจงรักจริงนะเหมือนดังวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่า กันไว้ ว่ารักนะพี่นะรักนะพี่ ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดยาวเนี่ยว่ามันทุกวันกลัวชาย จะหักตัดรอน ว่ากลิ่งรักเอิญนับพี่ขาดสาบันแม่กลัวรักนะจะล้มมาพอโลมชายพรานลวงลอยแหลกรานเอิญนะด้วยคำลวงนะแม่เสือกระเซ้าอยู่เยาเงียบกระริกนะพูดหยอกว่าแก้มมาหยิกเอาเด็ดยอ แย่งยวงมารักคนใหม่ เขาเข้ามาสอน พี่เป็นรักก่อนเอ่ยน้ำตาหลังร่วงเน็บว่าเจ้าดอกเอ่ย แม่แม่บุญแน่สมงอย่าลงคำลวงว่าคิดแล้วแสนห่วง ไม่อยากบวชเลยศรัทธาใจถอยเลื่อนลอยสะอื่นแม้กลัวรักเป็นอื่น เสียจ อกเอ้ยว่าลับตาเราไป กลัวชายแย่งเชยเน็บว่าคำพังเพยว่าปลูกตาลไกลตา ว่าสัจจังเว อัมเนมาต่างวาจา พี่ภาวนา ว่าไม่ลืมเนไม่ ลืมน้อง เลย จัดให้แล้วนะครับเพลงแรกนะครับผม